ฮุนเซนหลอนหนักแล้วค่ะ สั่งล่าทหารปลอมในไทยจี้รัฐช่วยจัดการหลังกลัวถูกโค่นอำนาจ ดูเหมือนว่าฮุนเซนเนี่ยจะเลิกบล็อก ไอ พี ของคนไทยใน เฟซบุ๊ก แล้วล่ะค่ะ คนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้แล้วนะคะ โดยสมเด็จฮุนเซนค่ะโพสต์ถึงไทยระบุว่าหากไทยไม่ได้กำลังสมคบคิดกับนักเคลื่อนไหวต่อต้านรายหนึ่ง ก็ให้จับกุมและส่งตัวมาให้ทางการกัมพูชา แบบนี้นะคะก็หมายความว่าที่ฮุนเซนปลดบล็อก ไอ พี จากไทยนะคะ เพราะว่ามีนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาที่มาอยู่ฝั่งไทยปล่อยข่าวโจมตีฮุนเซนค่ะโดยในวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เมื่อเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ สมเด็จฮุนเซนนะคะ ประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา ได้โพสต์ข้อความขอให้ไทยส่งตัวนักเคลื่อนไหวต่อต้านให้กับกัมพูชาระบุว่าหากไทยไม่ได้สมคบคิดกับคนคนนี้ให้ส่งตัวมา การทรยศคือแบบนี้คือคนที่ประเทศชาติกำลังโดนต่างชาติรุกราน แต่กลับสมคบคิดกับต่างชาติทำลายกัมพูชา หากทางการไทยไม่ได้สมคบคิดกับคนคนนี้ ทางการไทยควรกล้าหาญพอที่จะจับกุมคนคนนี้และส่งตัวให้ทางการกัมพูชาดำเนินคดี โดยโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนนะคะ อ้างอิงถึงแถลงการคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา กรณีที่บัญชี TikTok ชื่อ Army Richard สามหนึ่งศูนย์ และ Facebook ชื่อพิเศษ พี จี อี เอ็ม เผยแพร่ข้อมูลเท็จและสวมเครื่องแบบทหารปลอมโดยผิดกฎหมาย โฆษกของคณะกรรมการตำรวจพนมเปญขอแจ้งให้สาธารณชนทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้บัญชี TikTok ชื่อ Army Richard สามหนึ่งศูนย์ และ Facebook ชื่อพิเศษ พี จี อี เอ็ม ได้ผลิตวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อที่มีลักษณะเพื่อขัดขวางกองทัพ เผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด บุคคลที่สวมเครื่องแบบทหารปลอมโดยผิดกฎหมายชื่อเอมพิเศษเพศชาย อายุ สามสิบเจ็ด ปี นักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าเครือข่ายเยาวชนกัมพูชาทั่วโลกในประเทศไทยปัจจุบันอาศัยอยู่ในประเทศไทย มักใช้โซเชียลมีเดียเผยแพร่เนื้อหาเชิงลบที่สร้างขึ้นมากมาย เพื่อต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา ในเรื่องนี้เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันถึงความถูกต้องและขจัดข้อมูลเท็จ โฆษกของกรมตำรวจพนมเปญต้องการขอร้องให้ประชาชนวิเคราะห์ และพิจารณาทุกแง่มุม อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจแสดงความคิดเห็นใดๆ เกี่ยวกับการโพสต์ข้อมูลที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน ขณะนี้ทางการกำลังดำเนินการสอบสวนและดำเนินการตามขั้นตอน ขอให้ประชาชนรับข้อมูลที่ถูกต้องจากรัฐบาลกัมพูชาและกระทรวงกลาโหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้นิ่งเงียบและไว้วางใจในความเป็นผู้นำของรัฐบาลกัมพูชา เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดคนไทยไวมากค่ะ เมื่อมีรายงานว่าตามประกาศของทางกัมพูชา และฮุนเซนนะคะ ที่กำลังโมโหนักเคลื่อนไหวสมคบคิดต่างชาติทรยศกัมพูชาบัญชีโซเชียลนักเคลื่อนไหว TikTok Army Richard สามหนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้วก็บัญชี Facebook พิเศษ พี จี อี เอ็ม นะคะ มีผู้ติดตามหลายพันภายในไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ขณะที่พี่เล็กวัฒนานานนวมนะคะ นักข่าวสายทหารชื่อดังได้แชร์ข่าวลือ รัฐประหารในกัมพูชา สะท้อนรอยร้าวฮุนเซนเตียเซียฮา เผยรอบนี้ฝ่ายไทยใช้ยุทธการ ไอ โอ ทางทหารได้เหมาะสมที่สุด โดยจากกรณีที่มีข่าวลือว่าจะมีการรัฐประหารในกัมพูชานั้นนะคะ พี่เล็กวัฒนานานวมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารเปิดเผยกับทาง พี พี ที วี บอกว่า เกิดจากกรณีของนายภูมิธรรมเวชยชัย เชิญพลเอกเตียเซียฮา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา มาหารือที่สระแก้ว ทำให้มีคนในกัมพูชาออกมาปล่อยข่าวลือในกัมพูชาว่าการเจอกันแบบนี้ทำไมไม่เจอกันที่ชายแดน แต่ไปเจอในค่ายทหารของไทยเป็นเรื่องลับอะไรขนาดนี้ นอกจากนั้นพลเอกเตียเซียฮาค่ะ ก็เป็นลูกชายของพลเอกเตียบัน ซึ่งในห้วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพลเอกเตียบันโดนข่าวลือมาตลอดว่าเป็นคนของไทย และจะล้มอำนาจของฮุนเซน ซึ่งเข้าใจว่าคนที่ปล่อยข่าวลืออาจจะไม่ไว้วางใจสายของพลเอกเตียบัน เพราะสนิทสนมกับผู้นำทหารไทยมายาวนาน จึงมีการปล่อยข่าวว่าระวังไทยว่าไทยจะหนุนรัฐประหารล้มฮุนเซน และนอกจากนั้นนะคะ การที่มีลูกชายของฮุนเซนมาร่วมกับคณะของพลเอกเตียเซียฮาด้วย ก็เป็นการสะท้อนว่าไม่ไว้ใจต้องส่งลูกชายมาประกบในพื้นที่ด้วย อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการปล่อยข่าวจากประเทศไทยเพื่อปั่นป่วนให้เขาเนี่ยแตกแยกกันเอง ที่ผ่านมาฝ่ายไทยมียุทธการด้านโซเชียลมีเดีย โดยปฏิบัติการแบบรวมศูนย์ ซึ่งเป็นผลหลังจากการประชุมสมช แต่ในวันนั้นก็มีการเริ่มกลเกม คือไม่แถลงแหล่งเป็นเรื่องเป็นราว โดยให้นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงเบาๆ ทำให้กัมพูชาเนี่ยไม่ได้โฟกัสอะไร ทั้งที่วันนั้นคุยกันเป็นเรื่องมาตรการคุมด่านชายแดน อย่างไรก็ตามมองว่าการปฏิบัติการแบบรวมศูนย์ที่ผ่านมา ถือเป็นการใช้ ไอ โอ หรือยุทธการทางข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสำหรับการรบหรือกรณีที่มีอริราชศัตรู และเป็นการสื่อสารที่เป็นระบบที่สุดเท่าที่เคยเห็นกองทัพเคยทำมาค่ะ